นี่ครับกำลังตรวจท้องแม่ลูกเมีย เจ้าของเก่าว่าแม่ทับได้3-4 เดือนกำลังให้หมอมาเศร้าอยู่ครับ
ท้องครับผม
ท้องมาครับคุณหมอครับ
ท้องครับผม
ท้องแท้100%นะครับ
100%
คร่าวๆประมาณจักเดือนครับ
แบบนี้5 เดือน
คร่าวๆ5 เดือน นี่ครับประกันท้องใน100%นะครับคุณหมอครับ
ยืนยันท้องครับผม
ครับยืนยันท้อง100%ครับ นี่พี่น้องครับ เนี่ยท้องสวยๆท้องแท้100%นี่ครับก่อนทั้งคอกสี ประกันท้องนี่ ทั้งคอกต้องตรวจเศร้าท้องก่อนนี่ครับพี่น้องครับบ่แม่นว่าสิประกันท้องไปมั่วๆครับ นี่ครับตรวจด้วย คุณหมอประจำคอก คุณหมออาจมีงานเรียกใส่ได้ครับเขตอำเภอจตุอำเภอเกษตรวิสัย อำเภอปทุมรัฐ ติดต่อคุณหมออาจมาได้ครับหรือว่าติดต่อมาทางผมได้ครับ นี่ครับเบอร์โทรเพิ่นนะครับผู้ใดมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับงัวต่างๆนานาครับพี่น้องครับ นี่ครับ ใส่ไงราคาถูกครับพี่น้องครับน้องไส้ผมเองครับนี่ครับ มังเบอร์ไว้เด้อครับพี่น้องครับนี่ครับ รับผสมเทียมงัวขุดเขา แต่งเจียมงัว เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ต่างๆนานาครับพี่น้องครับฉีดยาราคาย่อมเยาครับน้องอาร์ตของเราครับ กับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ